หาพี่หอย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าอยู่หนองปลาคือเก่าครับผม มาหาลุ้นกัน มีตัวบ่น้อ หือ
เอาหอยพี่ หอยหลาย หอยหลาย
งมปลาตัว
เอาแล้วคนเอาหอย
เอ้อ
เอาหอยเอา เอาหอยก่อน ก็หอย
เอ้อจังบอกเรา
เอาเราไหม หอยหลายตัวก็หอยนะ
คนอีสานบ้านเฮามาหากินอยู่ปะ แถวนี้หลายเด้ สองตะฝั่งเลย พูนฝั่งพู้นก็มีครับ จะเป็นคลองลักษณะจั่งซี้ล่ะสองฝั่งพู้นฝั่ง พู้นครับเขาเจ้าจอดหาปลาอยู่ฝั่งทางพู้น มาเบิ่งเพิ่นงมปลาเด้อเพิ่นสิได้บ่ เห็นรถเห็นเขาเจ้างมก็เลยจอดรถลงมาถ่ายเบิ่ง ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ได้ปลานิล ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ ปากท่อครับอยู่ปากท่อ ปากท่อเลยนะ หุ่มเอาน้ำหินนี่เด้ นี่ลองเบิ่งน้ำหินนี่ อืม หอยหลายบ่ ผู้มักกินหอยก็มางมเอาโลดครับ คลอง แถวแถวแถวบางใหญ่นี่ล่ะผมบ่รู้คือกันจักคลองอิหยัง น้ำมันก็บ่สกปรกดอกครับถือว่าธรรมดา มันอยู่เลียบคลองประปาเด้อครับ มันก็เลยสะอาดจักหน่อย โอ้ใบไม้ก็ปลิวลงมาแล้วพุ่น เริ่มสิเข้าหน้าร้อนแล้วน้ำก็ลงแล้วเหมาะกับการหว่านแหนะ โอ้ย เฮ็ดไหม ปลามันจะมักอยู่นำหินครับ มันเย็น โขดหิน เขาเจ้าเอาอยู่นี่ล่ะครับไปใช้เพื่อการเกษตรนำเด้เขาเจ้าเฮ็ดนานำเด้เฮ็ดนา ปีหนึ่งเฮ็ดได้สองเทื่อสามเทื่อพู้นเด้ครับ นาเขาเจ้า ช่วงนี้ก็เขาเจ้ากำลังปลูกครับช่วง เอาเบิ่งใหม่รอบแรกบ่แตก หว่านบ่แตก รอบนี้แตกบ่ เออรอบนี้แตกจักหน่อยอยู่ คาจอมมัน รถก็สัญจรไปดีครับเส้นทางนี่ เลียบคลองประปาไป รถสัญจรดีขนาดเลย เป็นทางลัดเด้อครับ รถบ่ติดสบายครับ นี่พาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเขาเจ้าเฮ็ดครับเขาเจ้าเฮ็ด บ่อึดน้ำแล้วครับพู้นเขาเจ้าเฮ็ดเขียวลำลืออยู่ พู้นครับ นาเขาเจ้าครับ สบายครับเฮ็ดได้หลายปีหนึ่งเฮ็ดได้สองสามเทื่อ นาเขาเจ้าทางกรุงเทพทางเมืองใหญ่ ครับเขาเจ้าก็หากินกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ มาแวะเบิ่งเพิ่นซื่อๆ สวัสดีครับผม